ได้เวลามาติดตามคอลัมน์หมายเลข7ต้านทุจริตตามติดกลโกงแล้ววันนี้เนี่ยจะพาไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินอย่างที่ไม่คุ้มค่าที่จังหวัดกาญจนบุรีรวมไปถึงแนวทางในการแก้ไขด้วยติดตามได้จากคุณสมโภชน์โตรักษาค่ะ
เชิญครับ
สตง.มาตรวจเจอแล้วนะครับว่าทรัพย์สินตัวนี้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะฮะแล้วก็ รกร้างว่างเปล่ามานานนะครับพอเราเจอตรงนี้ปุ๊บเราก็ต้องตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นหน่วยงานใดที่เป็นเจ้าของ
ถามว่าทรัพย์สินตัวนี้ของใครใครเป็นผู้สร้างแล้วตัวนี้ คุณหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้หรือว่าคุณดูแลไม่ไหวโอนให้ท้องถิ่นไหม นะครับ เรายินดีที่จะรับโอนนะครับที่จะดำเนินการต่อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับภาพที่เห็นไปนั้นก็คือสนามกีฬาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับสนามกีฬาแห่งนี้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2539 ครับใช้งบประมาณกว่า 5 ล้านบาททีเดียวแต่ว่าเปิดใช้งานเพียงแค่ 2 ครั้งนะครับก็กลายเป็นสนามร้างมีต้นไม้มีวัชพืชและก็มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่สำคัญนะครับยังเป็นแหล่งมั่วสุมของยาเสพติดด้วยครับ จากข้อมูลที่รักษาราชการแทนผู้ว่าสตง.ประสานกับคอลัมน์หมายเลข 7เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบตามที่ชาวบ้านร้องเรียนพบว่าการก่อสร้างสนามกีฬาอำเภอพนมทวนแห่งนี้ดำเนินงานโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรีของงบประมาณปี 2535 จากการกีฬาแห่งประเทศไทยจำนวน 5,200,000 บาท โดยทำสัญญาว่าจ้างกับเอกชนวันที่ 30 กันยายน 2539 ระยะเวลาดำเนินงาน 180 วันเพื่อก่อสร้างสนามกีฬารวมจำนวน 9 รายการด้วยกันนะครับบนพื้นที่ 86 ไร่ซึ่งเป็นที่ราชพัสดุในเขตอำเภอพนมทวน สนามกีฬาอำเภอพนมทวนหลังก่อสร้างเสร็จนะครับและได้เปิดใช้งานในปี 2540 ตามหลักฐานที่สตง.ตรวจพบมีการใช้งานเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น กระทั่งปี 2546 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดได้ยุบหน่วยงานรวมเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแต่ว่าไม่ได้รับโอนสนามกีฬาแห่งนี้ ประกอบกับการใช้พื้นที่ราชพัสดุต้องได้รับอนุญาตจากกรมธนารักษ์ก่อนทำให้สนามกีฬาอำเภอพนมทวนแห่งนี้กลายเป็นสนามกีฬาร้างดังที่เห็น คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้สตง.ซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้บริหารหน่วยงานราชการนะครับหากท่านคิดจะดำเนินโครงการใดก็ตามต้องคิดอย่างรอบคอบและต้องมีการติดตามประเมินผลของโครงการดังกล่าวด้วยครับ
ซึ่งเคสประเด็นตรงนี้เราเคยตรวจสอบแล้วมันมีหลาย ๆ หน่วยงาน อย่างน้อยตัวเนี้ยเราก็จะเป็นตัวที่ผลักดันอย่างหนึ่งว่า เราตรวจเจอลักษณะนี้ให้เป็นบทเรียนแต่ส่วนราชการต่าง ๆ ว่าการที่คุณจะทำโครงการอะไรก็แล้ว แต่ควรที่เอาไปใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ แล้วหน่วยงานที่รับเงินอุดหนุนไปเนี่ยก็ควรต้องมีการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใด หรือจะเป็นหน่วยงานกระทรวงศึกษา หรือหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่ก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ท่าน ผู้บริหารของเขาแม้กระทั่งตัวปลัดกระทรวงรัฐมนตรีเนี่ยลงมาดูว่ามันมีการใช้ประโยชน์ตรงนี้หรือไม่นะครับ มันจะต้องมีการรายงานเป็นประจำทุกปีนะครับ
คุณผู้ชมครับใช่ว่าปัญหานี้จะไม่มีทางออกเพราะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโรง ประกาศความพร้อมหากหน่วยงานที่รับผิดชอบโอนกรรมสิทธิ์สนามกีฬาอำเภอพนมทวนให้เป็นทรัพย์สินของอบต.หนองโรงก็พร้อมจัดหางบประมาณ5 ล้านบาทเพื่อนำไปซ่อมสนามกีฬา
ไอ้งบประมาณอาจจะ มีน้อยฮะแต่ว่าถ้าเป็นทรัพย์สินของหนองโรงแล้วนะครับโอนมาหนองโรงแล้วหนองโรงมีสิทธิ์ที่จะไปขอระดับอบจ.หรือว่ากรม นะครับที่จะมาปรับปรุงซ่อมแซมต่อไปนะครับ
เสียดายไหมครับกับ
เสียดายมากเลยครับเสียดายมาก
ล่าสุดภายในสัปดาห์นี้อย่างเร็วที่สุดนะครับผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบพิเศษภาค 12 จะทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อขอให้แก้ไขปัญหานี้ ขณะเดียวกันนายกอบต.หนองโรงก็จะสอบถามเรื่องนี้จากผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเพราะว่าจะมีการประชุมร่วมกันในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้หลังจากเมื่อปี 2548 อบต.หนองโรงเคยส่งหนังสือถึงนายอำเภอพนมทวนนะครับเพื่อขอเข้าไปปรับปรุงสนามกีฬาแต่ต้องได้รับโอนกรรมสิทธิ์ก่อนจึงจะมีสิทธิ์ของงบประมาณแผ่นดินเพื่อนำไปซ่อมแซม เพื่อให้ประชาชนและส่วนราชการได้ใช้ประโยชน์จากสนามกีฬาอำเภอพนมทวน สนามกีฬาอำเภอพนมทวนแห่งนี้นะครับสุดท้ายแล้วจะมีบทสรุปของการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับคอลัมน์หมายเลข 7 สัญญานะครับจะนำเรื่องนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมวันนี้สวัสดีครับ